สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเล่นกิจกรรมลดยับรับสงกรานต์กัน แต่เสียงนี่จะแบบเรียวๆหน่อยนะ เพราะว่าผมอยู่ที่บิ๊กซี <laughs> โอเค วิธีเล่นก็ตามนี้เลย มันเลือกได้สี่ skin ถ้า skin ที่มีแล้วก็จะเป็นลูกแก้ว อ่า แล้วก็ตามนั้นเลือกได้สี่ skin ยิ่งเลือก skin เข้าไปเยอะ มันก็จะลดเยอะ แล้วก็ refresh ครั้งแรกฟรี ครั้งต่อไปก็จะเสียคูปองนะ โอเคครับ กิจกรรมนี้เหมือนจะเป็น skin ใหม่ของวิปนะ ตัวเนี้ย ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจอยู่นะ ลิเลียก็สวย แต่ผมว่าจะลองรีดูก่อน ครั้งแรกมันฟรีนะ โอเค ลองรีรางวัลฟรีก่อน มันจะเคลียร์ทั้งตารางเลย แล้วก็ที่เราเลือกไว้มันก็จะเคลียร์ไป เราต้องเลือกใหม่ คือมันเลือกได้เฉพาะสี่ skin ในแปด skin ที่เราหมุนมาใหม่เนี่ย วิปเป็น skin ใหม่ ลิเลียสวยแต่ตัวอื่น เดี๋ยวผมจะลอง refresh แบบเสียคูปองดูละกัน ครั้งช่วงแรกๆมันเสียสาม แต่ครั้งต่อไปมันจะเสียเยอะขึ้น สูงสุดที่สิบคูปองนะ ถ้าจะ refresh อะ เดี๋ยวลองเคลียร์กระดานอีกสักรอบสองรอบ สุ่มหา skin ที่มันสวยๆนะ ตัวไหนที่เราเลือกเข้ามาแล้วเราจะไม่เอาแล้วก็กาบาดทิ้งได้นะ แต่เดี๋ยวผมจะ refresh ตารางเลย รางวัลทั้งหมดก็มีประมาณนี้ skin ก็ สวยอยู่แต่ไม่ถึงกับสวยมากนะ เพราะว่ามันลดราคาค่อนข้างเยอะต้อนรับสงกรานต์ ต้อนรับสงกรานต์ก็เลยเสียงเด็กค่อนข้างเจียวจ้าวนิดนึงนะครับ อยู่บิ๊กซี <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นไป refresh ไป หา skin ที่ถูกใจสักแป๊บหนึ่ง นี่ก็ยังเฉยๆอยู่นะ skin แบบระดับสูงค่อนข้างจะออกยากนิดนึง แล้วก็ต้องเสียคูปองในการ refresh โอเคครับ ผมจะเอาตารางนี่แหละ เพราะว่าจะเอาเว็บ skin ใหม่ด้วย แล้วก็เตียวเซียนสวยแน่ๆลดเยอะด้วยนะเนี่ย อีกสอง skin เอาอะไรดีวะ เลือกให้ครบสี่ skin ไปเลยนะ มันจะได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เซลฟิต อีก skin หนึ่งไม่มีตัวอะไรเลยนะ มีนาไม่สวยอะมีนา เอาลิงแล้วกัน ลิงอันนี้สวย แต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นลิง ลิงลดเยอะ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็เอาตามนี้ เหลือละ เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย สามร้อยเก้าสิบห้า คูปอง ซื้อไปเลย โอเค ซื้อไปแล้วแต่ว่ากิจกรรมก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะ ใครจะมาซื้อ skin น่ะ ก็สามารถจะ refresh แล้วก็ซื้อ skin ใหม่ได้อีกเลยอ่ะ ใครไม่มี skin น้อยๆคุ้มมากเลยกิจกรรมนี้ โอเค เลือกแล้วแล้วก็มาดูในกล่องจดหมายกัน รับ skin ไปเลย
I regret nothing.
Ice and snow will cover this land.
Hey everyone! <laughs> The king has arrived!
โอเคเรามาโฟกัสกันที่วิป skin ใหม่แล้วกัน เพราะว่า skin ใหม่รอบนี้เป็น skin เดียว แต่ว่ามันจะไม่มีเอฟเฟกต์นะ เดี๋ยวผมจะรีวิวแบบเร็วๆเลยละกันครับ let's go เอฟเฟกต์ warp ไม่มีเป็น limited แบบเทาๆนะ เอฟเฟกต์เหมือนเดิมหมดเลย ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย ยกเว้นแค่รูปตัวมัน แต่รูปมันสวยอยู่นะ มันเป็นดินสอโอเค เดี๋ยวฆ่าตัวเดียวพอละฆ่าเตนตัวเดียวพอละ เพราะว่าไม่มีเอฟเฟกต์ นี่ ulti เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ โหเตนมันโหดว่ะ ดีนะเราเป็นอมตะฆ่ามัน โอเคครับ เสียงเจ้าๆและพอแล้ว เดี๋ยวฟังกันไม่รู้เรื่อง โอ <laughs> เคครับ ถ้าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย